สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยรัฐบาลนะครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าสูตรด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมานะครับวันที่หนึ่งเมษายน บนออกหกแปดเจ็ดล่างสามหก สูตรที่ให้ไว้นะครับ เข้าเด่นบนเลขเจ็ด เด่นล่างเลขสาม เด่นบนล่างเข้าเลขหก สองตัวบนเข้าชุดเด่นนะครับเจ็ดแปด เลขเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนเข้าเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดมาหลักหน่วยบน เด่นล่างเข้าเลขสามเลขสามมาหลักสิบล่าง เด่นบนล่างเลขหกนะครับเลขหกมาด้วยกันสองหลัก จะมีหลักร้อยกับ หน่วยล่าง สองตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ ตัวเลขสีเหลืองนะครับเป็นชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ แปดเจ็ดเจ็ดแปด อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ เข้ามาเป็นชุดเด่นนะครับตัวเลขสีเหลือง ผ่านมันไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติวันที่สิบหกเมษายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า เริ่มที่เด่นบนนะครับ เด่นบนใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน ก็หลังจากปล่อยสูตรไปนะครับเข้ามาด้วยกันสองงวดนะครับสูตรนี้ เด่นบนเลขสองเลขห้าเลขศูนย์ ต่อไปเด่นล่างนะครับ เด่นล่างเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนก็เข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนี้ เด่นล่างเลขห้าเลขหกเลขแปด เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสองงวดติดนะครับสูตรนี้ งวดล่าสุดก็เข้ามาสองหลักนะครับเลขหกตัวเดียว เด่นบนล่าง เลขเจ็ดเลขแปดเลขสอง สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบนนะครับสองห้าศูนย์ใช้เลขสองจากชุดวัดใจสองตัวบน เด่นล่างห้าหกแปดใช้เลขแปดนะครับจากชุดวัดใจของ สองตัวล่าง เด่นบนล่างเจ็ดแปดสอง เด่นรวมบนล่าง งวดนี้ใช้สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาด้วยกันสองงวดนะครับ หลักร้อยบวกหน่วยล่างบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสอง บวกหนึ่งบวกสองบวกสาม สองสามห้าหกแปดหนึ่ง นำทั้งหกเลขมาวิ่งกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจนะครับสองตัวบน หนึ่งสอง สองสามสองห้าสองหกสองแปด ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ห้า ต่อที่สองตัวล่างนะ ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับหนึ่งแปดสองแปด สามแปด ห้าหกห้าแปดหกแปด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบนสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกันสองงวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อยบวกหน่วยล่างบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกห้า เด่นสามตัวบน สอง สาม ห้า หก หนึ่ง นำห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาง ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม หก หนึ่ง ห้า หก สอง สาม ห้า สอง สาม หก สอง ห้า หก แล้วก็สาม ห้า สิบชุดนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยรัฐบาลนะครับสิบหกเมษายน ก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับก็ติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ เน้นๆนะครับก็จะเป็นหวยลาวนะครับมีให้ทุกงวดนะครับจันทร์พุธศุกร์ แล้วก็หวยฮานอยก็มีให้ทุกวันนะครับมีสองฮานอย พิเศษกับธรรมดานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ